ข่าวด่วนที่สุด ขยายเวลารับสมัคร อสม.และบุตรอสม.เข้าเรียนหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลฟรี 1 ปี สวัสดีค่ะ พบกับป้าปออีกครั้งนะคะ ในช่อง YouTube ป้าปอเจ้าเรื่องสุขภาพ ถ้าในช่องเพจก็ป้าปอเจ้าเรื่องอสม.ค่ะ วันนี้ป้าปอก็จะมาแจ้งข่าวแก่อสส อสม.ทุกท่านค่ะ ท่านที่เข้าหลักเกณฑ์สามารถสมัครเรียนได้ถึงวันที่ 6 มิถุนายน 2565 เลย อันนี้เป็นการขยายเวลารอบพิเศษนะคะ เปิดรับสมัครอสม.และบุตรอสม.เข้าศึกษาหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาล โดยคนที่จะสมัครต้องมีคุณสมบัติดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 ก็คือ จะต้องเป็นอสม.ที่อายุตั้งแต่ 18 ถึง 50 ปีค่ะ ถ้าเป็นบุตรอสม.ก็อายุ 16 ถึง 50 ปีค่ะ จะต้องเรียนจบชั้นม.6 หรือเทียบเท่านะคะ เรียนฟรีตลอดหลักสูตร อันนี้หมายถึงค่าเล่าเรียนนะคะ แต่ว่าค่าอาหาร ค่าเดินทาง ค่าที่พัก ท่านจะต้องจ่ายเองนะคะ ท่านที่สนใจตอนนี้ก็ยังสมัครทันอยู่นะคะ ยื่นขอรับใบแสดงความจำนง สมัครได้ที่รพ.สต.ต้นสังกัดของท่านนะคะ ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 6 มิถุนายน 2565 เลยค่ะ ถ้าต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม โทรไปที่หมายเลข 02193 7000 ต่อ 18711 ทวนอีกครั้งนะคะ 02193 7000 ต่อ 18711 ค่ะ รีบไปสมัครกันนะคะ รับจำนวนถึง 3,000 คนนะคะ สมัครเข้ามาได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็รีบมาแจ้งข่าวเท่านี้ก่อนนะคะ บ๊ายบาย ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ